เวลาเราจะไปตัดผมที่ไหนอ่ะเราก็เดินเข้าไปที่ร้านใช่ไหมเราก็จะบอกทรงที่เราต้องการบางครั้งอาจจะเป็นรูปภาพก็ได้หรือว่าอาจจะบอกว่าอ่าสั้นประมาณนี้ประมาณนั้นนะถูกไหมสำหรับร้านตัดผมที่เมืองชลครับมีลูกค้าชาวรัสเซียมาตัดผมที่ร้านโอ้โห
อืม อืม
สื่อสารกันอีท่าไหนก็ไม่รู้ครับสุดท้ายลูกค้าคนนี้ไม่พอใจครับลุกขึ้นมาแล้วก็ทุบโต๊ะดังเลย
โอ้
ก่อนจะหยิบแบตเตอเลี่ยนนะครับมาไถหัวช่าง โอ้ยช่างยืนเหวอเลยครับผมแหว่งไปด้วยอ่ะไปดูภาพพร้อมกันครับ
เอา
You crazy, блядь? What you doing, нафиг? Ты ебанутый, что ли? Где моя челка, блядь? You crazy? I show you. Where am I? Bitch, блядь. You crazy, блядь? Ходи, блядь, наслаждайся. Мухой ебать.
โอ้โห ทำไมขนาดนั้นน่ะ
ช่างตัดผมงงเลยครับ
เออแต่ว่าช่างตัดผมนี่ถือได้ว่าใจเย็นมากเลยนะ
ยืนนิ่งๆนะ
ใช่คุณนิ่งคุณเงียบแบบนี้คุณเป็นต่อนะ
คือเขาน่าจะโมโหมากๆครับเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าหลังจากที่ตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับลุกขึ้นมาแล้วก็ทุบโต๊ะดังเลยเห็นไหม
เออ เออ
แล้วก็พยายามจะบอกว่าทำไมตัดสั้นขนาดนี้เนี่ยเห็นไหมเขาพยายามจะจับผมข้างหน้าเขา
ค่ะ อืม
เฮ้ยทำไมมันสั้นอย่างนี้เนี่ยเมื่อกี้บอกไปว่าไม่สั้นขนาดนี้ไม่ใช่หรอทำไมมึงตัดสั้นให้กูขนาดนี้
เออคือเอาจริงๆอ่ะการสื่อสารมันอาจจะเป็นปัญหาด้วยนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คือมันต้องไม่ใช้อารมณ์อ่ะ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมึงดูมึงดูสั้นขนาดนี้ดูแล้วก็หันไปดูที่กระจกแป๊บหนึ่งฮะ
เออ
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดคุณผู้ชมฮะเนี่ยฮะเขาพยายามจะบอกว่าเมื่อกี้นี้บอกว่าให้ตัดไม่ได้สั้นขนาดนี้เนี่ยให้มันยาวลงมาตรงนี้ประมาณนิ้วหนึ่งโอ้โหไปหยิบแบตเตอเลี่ยนมาแล้วก็ไถผมช่างตัดผมเลย
ค่ะ อืมแต่ช่างตัดผมนี่ใจเย็นมากเลยนะคะเนี่ยคือเขาทำงานบริการอ่ะเขาต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ดูดิ นี่ เฮ้ยบางคนก็ไม่ยอมนะ
ถ้าไม่ยอมขึ้นมาเดือดแล้วก็โอ้โหมันก็จะเป็นเรื่องใหญ่
เพราะผมแหว่งไปเลยอ่ะ
ใช่และถือได้ว่ามาเหมือนมาทำร้ายเขาอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มาไถเขาเลยอะ
หลังจากนั้นครับเงินก็ไม่จ่าย
แล้วก็ไปเลย
หยิบกระเป๋าแล้วก็ออกไปเลยครับ
โอ้โหดู
ช่างตัดผมคนนี้ครับชื่อว่าสุประชัยมณีเจริญครับอายุสามสิบสองครับร้านนี้อยู่ที่ย่านจอมเทียนอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับ โอ้โหนี่แกแกคุยกับนักข่าวแกเปลี่ยนทรงผมเลยเพราะเมื่อกี้เมื่อกี้ผมแหว่งไง
เออก็ดีแล้ว แต่อย่างนี้ก็เท่ดีค่ะ
ก็เลยต้องไถเป็น skinhead ไปเลยฮะไม่รู้จะทำไงก็แก้ก่อนนะไม่งั้นน่ะมันมันเป็นผมแหว่งไปเลยจริงๆนะ
ค่ะ อืม
เนี่ยเนี่ยตอนแรกอ่ะสุดท้ายแกก็เลยบอกว่าเออไม่รู้จะทำไงแล้วเนี่ยเนี่ยแกก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาก็บอกให้ผมตัดแบบนี้ไม่ใช่หรอ
ค่ะ เออ
ก็ยาวประมาณนี้แต่ตอนหลังดูเหมือนเขาไม่ชอบนะ
เออ
นะครับ คือช่างตัดผมก็บอกว่า ไอเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมครับ
แล้วเขาก็ทำแบบนี้
ลูกค้าชาวรัสเซียเนี่ยก็เหมือนอธิบายทรงผมที่เขาจะตัดนะ ก็เหมือนกับว่าใช้ท่าทางมือประกอบอะเพราะว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ไง ผมก็ตัดตามที่เขาบอกอะ
ตัด
อืม
ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบนาทีพอใกล้เสร็จครับ
เข้าใจ มันอาจจะเป็นปัญหาเรื่องกำแพงภาษาด้วย
ลูกค้าคนนี้ไม่พอใจโวยวายผมบอกว่าทำไมตัดผมให้สั้นแบบนี้
ไม่ได้เราก็ไม่ได้เข้าใจภาษารัสเซีย
แล้วก็ทุบโต๊ะฮะ
ช่วยเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อยครับเหตุการณ์มันเป็นยังไง
หลังจากนั้นเขาก็ยืนนึกอึ้งเลย <laughs> ดูดิ
วันนั้น
มันเอาแบตเตอรี่มาไถผมผมเฉยเลยครับ
ไม่ค่อยไม่เห็นเหตุการณ์เหมือนกัน
ช่างตัดผมบอกว่าผมเป็นช่างมาเจ็ดปี
ผมก็เสร็จวันนี้เข้ามา
โอ้โฮ
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
แล้วก็ตัด
ตอนเกิดเรื่องผมก็ยืนนิ่งๆครับไม่อยาก
ผมก็
อืม
ตอบโต้
ตามที่เขาบอก
ไม่อยากตามไปเอาเรื่องเขาอะ
อา
เพราะคิดว่าเขาเป็นลูกค้า
ค่ะ
และที่สำคัญเขาเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยไง
ใกล้
เออ แต่น้องนี่สุดยอดจริง ๆ นะ
โอ้ใจเย็นใจเย็นนะ
ใจเย็นแล้วก็
อยู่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 เขาก็ลุกขึ้น
มีจิตใจในการทำงานบริการอย่างแท้จริงอะ
โวยวาย
เขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะบอกว่าถ้าผมสู้อะเดี๋ยวมันก็มีเรื่องบานปลาย
อา
ผมยืนเฉยๆดีกว่า
ค่ะ
ผมอะเนี่ยเห็นไหม
ปึ้ง
ตอนหลังผมก็มาแก้เป็น skinhead เดี๋ยวผมมันก็ขึ้นมาปกติเหมือนเดิมมันก็จบแต่ถ้า
ทางเข้าใจแล้ว
ปัญหา
สมมติสู้กันในเวลานั้นเนี่ย
ไม่เข้าใจเลย
มันอาจจะฆ่ากันตายได้เลยนะ
จริง
เขามีท่าที
พักหนึ่ง
มันเป็นปัญหาของเขาไงซึ่งเขาโมโหให้เขาโมโห
มีอาการเมาไหมที่เราเห็น
ไม่แน่ใจว่าเขา
ไป
อืมนะให้เขาเล่านิดนึงครับ
รู้สึกว่าจะโมโหเกินเหตุเกินไปมากครั้งแรกเขาบอกข้างๆเบอร์สอง
ค่ะ
ครับ
เราก็ตัดข้างๆเสร็จละ เสร็จข้างบนเนี่ยเขาหยิบหวีขึ้นมาหวีบนโต๊ะเขาหยิบปุ๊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 บแล้วเขานิ้ว บีบไว้ แล้วเขาก็ทำแบบนี้ปุ๊บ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 เราก็เข้าใจว่า เขาอยากจะตัดข้างหน้าแหละประมาณนี้
อ๋อ
เราก็ตัดตัดตามที่เราเข้าใจเนาะเพราะว่า มันอาจจะเป็นปัญหาเรื่องกำแพงภาษาด้วยเราเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วเราก็ไม่ได้เข้าใจภาษารัสเซียมากนะ
อืม
อยู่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 เขาก็ลุกขึ้นขึ้นมาโวยวาย
โวยวายเลย
โวยวายเป็นภาษารัสเซียเลยผมก็ไม่เข้าใจเลยว่ามันหมายความว่าอะไรก่อน
ครับผม
เขาก็ทุบโต๊ะปึ้งไอ้ผมก็ตกใจละ
หลังจากพอเขาทุบโต๊ะไม่พอใจแล้วเขายังไงต่อพี่
เขาก็จับปัตตาเลี่ยนที่อยู่หน้าโต๊ะขึ้นมาแล้วก็ไถหัว จับหัวจับหัวกดตรงนี้แล้วก็ไถไถไถ
อืม
ถามว่าโมโหไหมโมโหโมโหมากเลยตอนนั้น
ครับ
แต่เรา คิดหลายอย่างเราคิดว่าถ้าเราทำอะไรไปแล้วเราจะ โดนคดีหรือเปล่า
อืมครับผม
เราจะตกงานไหม
ครับ อืม
ก็เลยตัดสินใจอยู่เฉยๆดีกว่าวีวี
โอ้โฮ
ช่างเขาบอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไม่ชอบใจอะไรตรงไหนและทำไมพอเขาไม่พอใจทำไมต้องมาใส่อารมณ์กับผมด้วยและทำแบบผมแบบนี้
ค่ะ เออ
คือเอาแบตเตอรี่มาถ่ายผมอะผมแหว่งไปเลยอะ น้องก็เลยบอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของกำแพงด้านภาษา
อา อันนี้เข้าใจได้ แต่ว่าเอาจริง ๆ นะ อย่างน้องเนี่ยยังเข้าใจเลยว่ากำแพงด้านภาษาใช่ไหม แต่ในขณะเดียวกันน่ะคนต่างชาติเข้ามา
ใช่
เขาก็น่าจะรู้เหมือนกันนะ เข้ามาตัดผมที่ร้านตัดผมที่มีช่างเป็นคนไทยอะ
อืม
มันก็อาจจะไม่ได้ตรงใจคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆอะถ้าคุณจะมาตัดผมคุณต้องเอารูปมาดิ
อืม อืม
เออ แล้วก็ต้องทำใจเผื่อไว้อะ ไม่ใช่ว่าแบบพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเขาระงับอารมณ์ตัวเองไม่ได้
ใช่
น้องคนนี้นี่สุดยอดจริงๆเลยนะนับถือน้ำใจเลย
นะ
น้องยังบอกได้เลยเห็นไหมเมื่อกี้เนี้ยที่บอกว่าผมคิดไงถ้าเกิดผมทำอะไรลงไปอ่ะแล้วงานผมเดี๋ยวผมต้องโดนคดี แล้วคุณคิดดูดิน้องนิ่งมากอ่ะ แล้วเพื่อนร่วมงานคุณเห็นไหมคือเพื่อนร่วมงานเขาก็ยังต้องตัดลูกค้าก็ยังต้องนั่ง แล้วก็รับบริการอยู่อ่ะ แน่นอนใจเขาเขาอายแล้วนะเขามีความอับอายเกิดขึ้นแต่เขาคิดหน้าคิดหลังไงแล้ววุฒิภาวะน้องได้มากทำงานมาเจ็ดปีสุดยอดจริงๆค่ะ
ใช่ ดีแล้วที่นิ่งเพราะอะไรรู้ป่ะ น้องเนี่ยตัวเล็กกว่าเยอะถ้าสมมติจะจะเอาชนะได้ต้องใช้อาวุธถูกไหมแล้วถึงขนาดว่าอาจจะฆ่ากันตายได้เลยนะคุณผู้ชมครับเอาน้องบอกว่าหลังจากนี้ไปก็เอาคลิปกล้องวงจรปิดไปแจ้งตำรวจแล้วให้ตำรวจตามจับตัว
อืมค่ะ
ลูกค้าชาวรัสเซียคนนี้นะอ่ะคือหลังจากนี้ไปถ้าสื่อสารกันไม่รู้เรื่องอ่ะบางครั้งเปิดโทรศัพท์ก็ได้นะใช่ไห่มมันมี
ค่ะ ใช
Google ที่สามารถแปลูภาษาได้แล้วจริงๆเนี่ยสปอนเซอร์ของแบรนด์ซัมซุงต้องเข้าแล้วนะเห็นไหมออกรุ่นใหม่ที่มันแปลภาษาได้เนี่ยแหมถ้าสมมติว่าเขามาสปอนเซอร์รายการเราเนี่ยเราพูดให้แล้วแต่นี่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
ถ ก เออ อ่ะเรียนเชิญเลยแล้วกันนะ
<laughs>
อ่ะให้กำลังใจแล้วกันนะคะสำหรับคนที่ทำงานเนาะงานบริการและต้องเจอกับผู้คนที่หลากหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจอกับชาวต่างชาติซึ่งอย่างน้อยที่สุดเขาก็เป็นนักท่องเที่ยวอะนะเขาก็มาเที่ยวในบ้านเราแต่ถ้ามาแล้วแบบไม่น่ารักแบบนี้คือสงสารน้องเหมือนกันนะ
อืม ใช่ สงสารเออ
เออ